วิ่งออกจากบ้านมาหาไซมาน้อยหนึ่งคนกับกร่างก่อสร้างโซนนี้พี่น้องโอ้คนปูมน่มหฮอดเฉดลักหกแล้วพี่น้องเลยบาซสอนเกิดมาเป็นลูกชาวนาจากพ่อแม่มารันดามาศึกษาอยู่ใน สบายดีพี่น้องหมดสู่คู่สู่คนเนาะตอนนี้บาสสอนข้ามฟังมาทางบ้านมหาไซแล้วบ้านมหาไซโตเมืองเก่าของเมืองมหาไซโตเมืองไม,ม่แมนพ้นยายไปทางหลักหกหลักเฉดแล้วเนาะเขตบ้านมหาไซเพิ่ปนปูคอนกรีตสำเร็จเรียบห้อย กส่ซดอกไฟย่องทางดอกไฟโซลาเซลพี่น้องสวยงามขนาดเลยเสาสอนมาเทือกอนเิ่นกำลังกอ่อสร้างอยู่เขตนี้ตอนนี้สำเร็จแล้วพี่น้อง,ข,งขังคืนอีกคือสีหงแจ้งค่ะขนาดคือดังที่บราสอนว่าในคลิปก่อนนั่นแหละแต่ก่อนทางมันเพลหลายมันก็นเลยปูคอนกรีตเลยบานี้ อาจะปูไปหอดพุวหลักพกหลักเจ็ดเาทางมันเทไปหอดพุ้นติดตามเบิง้งไปน้ำการเนาะพี่นอ้อง วางกดติดตามกดกระดิ่งไว้เคยยอาตลาดของป้าอาหารหลาพาเบิ้งผู้สาวผู้เบาทั่วเมืองลาวสอนออ่นทั่วขอวันท่านให้แหงใจสวยกดไลกดติดตามและกดแชจะบอลืมบุญคุณทุกท่านที่ผ่านมาเป่าสอนขอสัญญาจะบอเฮ็ดให้ท่านผิดหวัง ใจทุกท่านทุกคนที่ให้แห้งใจท่านที่อยู่แดนไกลอเมริกาและยุโรปทั้งลาวและไทยที่ห่วงใยตลอดมาเปลาวซอนขอสัญญาจะพัฒนาและสู้ต่อไปรย์ออกจากบ้านมหาไซมาหน่อยหนึ่ง,งคนกำลังก่อสร้างโซนนี้พี่น้อง อย่างพรในสำมเส็จเพื่อน้างบ่าวศอนอออนี่เป็นบ้าซ่าเนาะป่าซ่าบ้านมหาไซอ๋อคนปู้นาขนาดได้พี่น้องอเกือนาเฉพาะสามสิบเส้นตามเบิรงนี่ว่านาพระสงควรเนาะอาประกันอันนั้นับประกันให้มันพุ้มหลายปีว่ารถบรรทุกเที่ยวหลาย ทางคอนกรีตเสริมเล็กติดตามเมืองน้ำกันเอาเป็นปูห้อตไซต,ตอนนี้จากบ้านมาหาไซไปหาตัวเมืองประมาณหกเจ็ดลักนี่แหละพี่น้องก็ไก่ผสมควรอยู่เอาปูห้อนนี้ปูห้อนนี้ วิจากวอนเพิ่นปูมากอบสี่ประมาณี้เนาะพี่น้นองคน้นเจดทางไม่แด้วนย่พี่น้องเจดทางไม่เนาะมันโบเกตจะเป็นคุมนักกว่านี้โอ้ทางหน้าก็ปูแล้วส่วนหนึ่งปูเป็นชุดเป็นชุดไป ต eh ้หนาขนาดเลยพี่น้องได้ละสามสิบเซนเนี่ยอยู่กัวเสริมเล็กพร้อมเนาะเล็กใหญ่ขนาด ธรรมศาสตร์ผู้พาป่าดงเครื่องป่าของดงและทงให้ทงนานเป็นของมีค่าเบาซ้อนจะพาไปบิงซ้อนนอนทัวร์สองยูทูบสายเดินทางบอให้ทานผิดหวังกดติดตามกดกระดิ่งไว้พาเที่ยวตลาดของป่าอาหารเรล้าพาบนผู้สาวผู้เ้าทัวร์ สอนนอนอทั่วขอวอนท่านให้แห้งใจสวยกดไลค์กดติดตามและกดแชร์จะบอลืมบุญคุณทุกท่านที่ผ่านมาเบาสอนขอสัญญาจะบอเฮตให้ท่านคิดหวังขอบใจทุก ่ปนคำทางหน้าบริเวณปั๊มน้ำมันบ้านโปนคำนะคุณกากำลังปูอยู่ ละตามใจไปได้ทุกที่เที่ยวทรรมมาซาผู้พาปาดองทงไ้ทงนาเที่ยวซอนนับบทไปกับซอนอ่อนท่วเบาซอนของอนให้กำลังใจสวยกด ทัวสวยเสียเป็นแห้งใจขอบใจผู้ใหญ่และเฟซีที่ติดตามจะโบลืมบุญคุณทุกท่านที่ให้แห้งใจขอสู้ต่อไปจากใจซอนอ่อนทัวเมืองลา เอดเราหกล้วพี่น้องเลยก็ยังวาได้แล้วสมบูรณ์เนาะดูได้ข้างเดียวนี่เป็นรถขนปูนจากประเทศไทยอ๋อโซนนี้มันกำลังปูอยู่พี่น้อง พาพี่น้องเข้ามาเลาะเบิงโตเมืองมาหาไซน้อยยังเนาะเขตลักฮกพี่น้องเป็ตัวเมืองที่พันย้ายมาจากบ้านมหาไซฮะล่ะมหาไซย้ายมาจากมหาไซเก่าเนาะ ทางเมืองของเพื่อนนี่สวยงามพี่น้องเป็นล็อกเป็นล็อกคือพงนาอี๋ละายังไปได้นาแน่ใจอาร์ทพาปันไดเพื่อนอตอนนี้อยู่ทางเมืองยมมาชาเพื่อนขาเฮ็ดคือนกันครับทางเมืองมหาไซน์น้องย้ายออกมาทางเลขที่1 2บาทนี่เป็นล็อกเป็นล็อกคือกัน นี่เป็นอีกมุมหนึ่งนาอพี่น้องของตัวเมืองมหาไซ ้องเขาคนจะเริ่มมาอยู่ลายแล้วต่กอนนี่ยังเป่าวางหลายพี่น้องทางฝากเว้องขวานี่เป็นหรงเยียนมศมหาไซนะห้รงเยียนใหญ่ประจำเมืองอยู่ทั้งโน้นเลยพี่น้ององามสง่าขนาด ทางหน้าเนี่เป็นทางาเลขที่12ทางไปยม马ม拉าานาายหรือว่าออกไปทางสายแดดลาวเวียดนามหมดละเลี้ยวซ้ายกับเมนกรับท่าแขกเลี้ยวขวาไปทางยม马ม拉าานาายเอาซ้อนสิไปทางเมืองยม马เาานะพี่น้อง ไปลิ้นไปเที่ยวบอลไดนะ้นั้นให้พี่น้องเขาติดตามน้ำกันเนาะสำหรับคลิปนี้มาฮอนนี้บาวสอนขออนุญ,ญาตที่ชิปไว้สามีคอนเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดติดตามรอว่ากดแชร์คอมเมนต์ให้กับั้งใจบาวสอนได้เด้อเนาะมาฮอนนี้ขอลาไปก่อนสบายดี